สวัสดีค่ะ อยู่กับสองสาวเฮานะคะ ยายคำแพงกับสาวละอองดาวค่ะ นี่เฮากลับมาฮอดบ้านแล้วเนาะจ้า ในที่บ้านเฮาแล้ว อยู่สตึกเฮาแล้วค่ะ วันนี้ถ่ายทำที่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะว่าซั่นว่านะจ้ะมาเบิ่งบรรยากาศรอบๆของสองสาวเฮาอยู่เนาะจ้ะสิบสี่มื้อนี้นะคะพ่อควานแม่ควานกับสองสาวกับสิอยู่หม้องนี้จ้าเนี่ยนะคะที่รอบๆอืมอันนี้กระตุ้นน้ำไว้ให้เขาเล่นมื้อนี้จ้าแม่จ้า เพราะว่ามื้อนี้สองสาวเฮาบ่ทันมีฮ่มตากแดดก็เล่นน้ำออกไปก่อนทางพุ่นพ่อควานกะกางเต็นท์จ้ะพอดีโซเฟอร์ที่เพิ่นมาส่งเนาะจ้ะเพิ่นบ่ทันได้กลับ เพิ่นซอยอันกางเต็นท์เฮ็ดอันเกยจำเป็นให้ยายก่อนจ้ะนี่กับพ่อใหญ่ซอยเฮ็ดเกยจะคราวหนึ่งก่อนเนาะจ้ะบ่ซั้นคือสิบ่แล้วเฮาก็เสียสละหม้องปลูกหญ้าไปครึ่งหนึ่งเลยจ้ะแม่จ้าเฮ็ดฮ่มให้สองสาวเฮาจ้ะอันนี้หญ้าก็ปลูกไว้ตั้งแต่ก่อนที่สิบ่ทันได้รู้ซ้ำจ้ะว่าสิได้ <laughs> เมือบ้าน แต่ก็ปลูกไว้เนาะจ้ะมันเป็นที่เปล่าปลูกไว้ห่าเฮากลับมาเยี่ยมอันบ้านเป็นเป็นครั้งเป็นคราวเฮาก็ได้เกี่ยวกลับไปให้สองสาวเฮาเนาะจ้ะแม่จ๋าอยู่พี้ก็แดดแรงแรงแม่จ๋าในพื้นที่ก็บ่มีฮ่มไม้ฮ่มไร่เลยจ้ะแม่แม่จ๋าก็อัปเดตให้แม่แม่เบิ่งเนาะจ้ะว่ามาฮอดสตึกบุรีรัมย์เฮาแล้วก็มาเบิ่งว่าสองสาวเฮาอยู่จั่งใดเฮ็ดจั่งใดนะจ้ะแม่จ๋านี่เฮ็ดเกยหม้องเฮ็ดเกยก็เป็นที่ลุ่มจ้ะแม่จ๋าฝนตกมาน้ำก็สิท่วม แต่เฮาก็เฮ็ดฮ่มให้สาวงามเฮาก่อนเนาะจ้ะสาวงามยืนหนึ่งกับสาวงามน้อยเนาะจ้ะเราต้องจำเป็นต้องเฮ็ดให้เขาก่อนจั่งใดก็ฝากแม่ๆเป็นกำลังใจให้สองสาวเฮานำเด้อจ้าให้ครอบครัวยายคำแพงนำเด้อจ้าแม่ๆจ้าแล้วก็ขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะ บางคอมเมนต์ตอนนี้หนูก็บ่ทันได้ตอบเนาะจ้ะแม่จ้าก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ เพราะว่าหลังจากอัพแล้วเนาะจ้ะแม่ควานก็ต้องซอยกันจับไม้จับไหล่เฮ็ดของก่อนเนาะจ้ะแม่จ้าตั้งแต่มีเรื่องก็อัปเดตให้แม่แม่เบิ่งแล้วก็ไปเฮ็ดอันนั้นอันนี้ก็บ่ได้มีเวลาตอบจั่งใดหนูก็ต้องขอโทษขออภัยแม่แม่ด้วยค่ะจั่งใดแม่แม่ก็คอมเมนต์มาเดี๋ยวจักหน่อยลงเข้าที่เข้าทางหนูก็สิไล่ตอบเนาะจ้ะแม่จ้าสิตอบทุกๆคอมเมนต์จ้าทุกๆคอมเมนต์คอมเมนต์คือกำลังใจของแม่ควานเนาะจ้ะแม่จ้ากำลังใจของสองสาวจ้า จ้ะแม่จ้า อยู่จั่งซี้ล่ะกลางเดินจั่งซี้เลย จั่งใดน้อแม่ควานว่าสงสารช้างก็สงสาร ก็เลยว่าฟ้าวพากัน เฮ็ดนี่ล่ะจ้ะ สามีเพิ่นบ่ทันได้เดินทางกลับชลบุรีเนาะจ้ะให้เพิ่นซอยจักคราวจักหว่างจักคราวจ้ะแม่จ้า พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ก็ห่วงลูกสาวเนาะ ว่ามันสิลอยๆอยู่นำกันบ่นี่ ส่วนหม้องอยู่ของแม่ควานก็จะเป็นกางเต็นท์อยู่เนาะจ้ะเพราะว่า บ้านเราก็เข้าไปอยู่บ่ได้ปลวกเพิ่นครองแล้วจ้ะแม่จ้าเราก็อยู่ทางข้างเอาข้างในก็ให้ปลวกนอน เราก็กางเต็นท์นอนทางข้าง ก็ได้เต็นท์จากเอ่อ ที่แม่แม่ เอฟ ซี ซอยสนับสนุนผลไม้มาล่ะจ้ะแม่จ้าก็ได้ไปเอาคะแนนไปแลกมาก็ได้มาใช้อยู่นี่ต่อเนาะจ้ะแม่จ้า ถังน้ำก็เอามานี่จ้ะถังน้ำ ตอนนี้หายังหาพื้นที่รองบ่ทันได้ได้นะจ้ะหาแนวรองถังแท็งน้ำบ่ทันได้ได้เลยบ่ทันได้ใส่น้ำจ้ะใส่ถังน้อยไปก่อน ถังน้อยไว้ถ้าให้สองสาวเรา เล่นมื้อนี้หมดมื้อแล้วจ้ะแม่จ้า ที่ ฟากรั้วไปนั่น ก็เป็นที่ของเพิ่นเนาะจ้ะแม่จ้า เราก็อยู่ในเขตของเรา เนาะ จ้ะแม่จ้า เขตเราผัดบ่มีต้นไม้ใหญ่จักต้นเลย เบิ่งฝนตกมา สาวงามเราก็สิได้เล่นน้ำบัดทีนี้อู้ยายคำแพงก็คือสิถูกใจจ้ะ แม่จ้า นี่ล่ะจ้า คุณแม่ก็คอมเมนต์เข้ามาเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะ ฝากแม่แม่กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้สองสาวเราเพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวยายคำแพงแหน่เด้อจ้าแม่แม่จ้า ทุกๆคอมเมนต์ลางเที่ยหนูก็เห็นอยู่จ้าลางเที่ยหนูก็ได้ตอบลางเที่ยหนูก็บ่ได้ตอบก็ต้องขอโทษขออภัยแม่ๆเด้อจ้าแต่ถ้าว่างปึ๊บหนูก็สิไล่ตอบทุกคอมเมนต์เลยจ้ะ เพราะทุกๆคอมเมนต์เฮ็ดให้เรามีกำลังใจเนาะจ้าแม่จ้า อือ เฮ็ดให้แม่ควานมีแรงสู้ต่อ คันบ่ได้แม่แม่ เอฟ ซี ยายคำแพงก็คือสิบ่ทันได้มาฮอดบ้านจ้าแม่จ้า ก็จักสิไปอยู่จั่งใด จ้ะก็ต้องขอบขอบคุณแม่แม่ทุกๆท่านค่ะทั้งคุณพี่ยุ้ยที่ช่วยคะแนนค่ารถของยายคำแพงเนาะจ้ะพี่หานพี่แย้มที่ช่วยรถพ่วงของละอองดาวเนาะจ้ะแล้วก็แม่ แม่แม่ทุกๆท่านนะคะคุณแม่หวานคุณพี่หวานนะคะที่ฝากคะแนนมาเราก็ได้ไปแปลงซื้อนั่นซื้อนี่โอ้ ผิดกฎ <laughs> แปลงเฮ็ดอันนั้นอันนี้เนาะจ้ะแม่จ้ะ แล้วก็ได้สับปะรดได้หญ้ามาให้สองสาวเฮาจ้ะแม่จ้าแล้วก็ขอบคุณคุณยาย คุณยายกับพี่ออดพี่ปินนะคะ ได้ผลไม้เอ่อได้ กล้วยนะคะ ตัดกล้วยเพิ่นมา ให้มานำทางจ้ะแม่จ้า ตัดกล้วยให้ตั้งบักหลายเครือเลยจ้ะบอกว่าเอามาไว้ให้ ยายคำแพงเฮาว่าซั่นค่ะก็ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ แล้วก็ทุกๆ เอ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่ว่าหนูบ่ได้เอ่ยนามเนาะค่ะลางเที่ยหนูก็ จำบ่หมดเอ่ยไปก็เอ่ยผิดเอ่ยถูกเอาชื่อผู้นั้นมาปนชื่อผู้นี้เนาะจ้ะแม่จ๋า ขอโทษขออภัยด้วยค่ะ แต่ก็ขอบคุณคุณแม่ทุกๆท่านค่ะ ทุกๆท่านที่ช่วยเหลือเข้ามาบ่ว่าจะเป็นช่วยเหลือคะแนนช่วย อุดหนุนผลไม้เป็นกำลังใจเนาะค่ะแม่ค่ะคอมเมนต์เข้ามา แม่ควรก็ดีใจหลายจ้ะแม่จ๋า อืม กินหญ้าแห้งแล้ว พ่อควานก็เพิ่งตัดหญ้าให้นะจ๊ะตัดหญ้า ตัดตรงหม้องเฮ็ดเกยจ้ะตัดมาให้ก็กินหมดแล้ว เหลือแต่ตอ สองเฮา กะแดดก็ร้อนร้อนแม่จ้ะแดดร้อนตั้งแต่เจ็ดโมงกว่าเลย นี่ อันนี้ก็ขาดไม้สอง ขาดเสาสองต้นเนาะจ้ะแม่จ้ะ ก็ขออัน ให้ ญาติทางข้าง เพิ่นออกไปหาให้เนาะจ้ะตอนนี้ก็ ตะปูตะปูเราก็บ่ได้มาเนาะจ้ะแม่จ้ะ ฟ้าวหลายเตรียมนั่นเตรียมนี่ลืมอันนั้นลืมอันนี้จ้ะแม่จ้ะ ก็ต้องรอให้เพิ่นไปซื้อตะปูมาให้ก่อนจั่งค่อยสิเฮ็ดได้ เฮ็ดพอให้เราได้อยู่ก่อนเนาะค่ะให้สามให้สองสาวเราได้อยู่ก่อน ว่าจะได้หลบแดดจักหน่อยก็เอาจ้ะแม่จ๋า ดีกว่าปล่อยให้เพิ่นอยู่กลางแจ้งจั่งซี้โล่งๆเนาะ บ่มีร่มอิหยังเลยจ้ะแม่จ๋า เป็นไปได้ก็อยากให้เฮ็ดแล้วก่อนบ่ายโมงแล้วเนาะจ้ะแม่จ๋า ได้สองสาวเราเข้าร่มแหน่ จ้า ก็มาอัปเดตให้แม่ๆเบิ่งเนาะจ้า ฝากแม่ๆเป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้แหน่เด้อจ้าแม่จ้า เดี๋ยวคลิปนี้ก็จบนำสองสาวงามเฮานี่ล่ะจ้าแม่จ้าเดี๋ยวก็สิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อนึงว่าเกยแล้วแล้วเป็นทรงจั่งใดเนาะจ้ะ ฮ่มคุณยายสิเป็นจั่งใด เนาะจ้าแม่จ้า เด้อจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ๆทุกๆท่านค่ะ